สวยดิ ตัวแพงมา ตัวแพงขึ้นเฉย ทุกคนคูณแบบคูณแปดเข้าให้ โอ้โห เจ็ดร้อยห้าสิบคูณแปดอะครับนั้นนอน และพี่แมงโคตรจะเท่อะ หกพันบาท สวยๆดีฮะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็กราบสวัสดีนะคะ มาพบเจอกันเช่นเคยในช่องหวานใจพาปั่นนะคะ ทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Lucky Clover Lady นะคะทุกคนก็ซึ่งเกมนี้เป็นเกมใหม่นะคะ ก็ตอนนี้ได้เข้าระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า มาทุกคนเรามากันในทุน หกสิบ บาทนะคะ ก็จะเป็นเช่นไรฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปนะคะทุกคน มา เริ่มกันเลยทุกคน ทุน หกสิบ บาทของเรานะคะหนึ่ง หนึ่งบาท เบ็ดหนึ่งบาทนะฮะ มาทุกคน เทอร์โบไปเลยนะฮะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยทุกคน มาสองดอกทองเลยนะ คูณสิบห้าเข้าไปดิ จัดไปดิวัยรุ่น โอ้โห ดอกแรก ดอกแรกของเราทุกคน big win มาเลย มา สามร้อยบาท เช็ดแค่สวยดีฮะ สวยดีฮะทุกคนดอกแรกของเรา โอ้โหกำไรฟาดเข้าไปเลยเต็มๆนะฮะ โอ้โห งานนี้นะฮะ โผล่มาเปิดแรกก็สวยงามเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ สวย โอ้โห เกมนี้อ่ะ ถ้าสมมติว่าดอกทองอ่ะ ดอกทอง ดอกสีทองทองทุกคนมันร่วงลงมานะฮะ แล้วมันจะเป็นตัวคูณให้เรานะคะทุกคน เออมันก็มีแบบมีความแบบลูกเล่นของมันนะคะทุกคน ซึ่งถ้าไหลลงมาแบบนี้มันจะไม่คูณให้ แล้วก็ตัวจ่ายจะน้อยนะจ๊ะ เนี่ยอะ เนี่ยอะ อันนี้มาตัวเดียวเนาะทุกคน มันไม่ใช่ตัว ตัวคูณ ถ้าเป็นตัวคูณมันจะไม่ขึ้นว่าแบบลูกศรชี้ขึ้น งงปะ อุ้ยมาสาม เนี่ยทุกคน เดี๋ยวดูนะ เนี่ยไม่จ่าย ไม่จ่าย ไม่จ่าย เนี่ยไม่คูณให้ ถ้าเป็นแบบเนี้ยทุกคน งงอะ งงอะดิ แต่เราไม่งงนะทุกคน สวย คูณไหมเนี่ย คูณแปดเห็นนะ ถ้าคูณให้นะทุกคนมันจะขึ้นตรงนี้ตรงนี้เลยนะคะว่าเป็นคูณ แต่ถ้ามันไม่คูณมันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบรอไหลลงมานะ ประมาณนี้นะทุกคนเกมนี้ ซึ่งจับทางไม่ยากเลยนะฮะ แต่ว่าต้องรอมันไหล <laughs> แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยทุกคน มาดอกทองนี้จะแจกคูณห้าอ่ะ สวย อ่ะ ตัวจ่ายแค่หนึ่งบาทนะคะทุกคน ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่นะคะ เอาค้าง ค้างนะฮะ ฮัลโหลพวก ฮัลโหลพวก อ๋อ ไม่ได้ค้าง แต่ว่าเบ็ดมันหมด ทุกคน ขออภัยด้วยนะคะ จริงจังไปหน่อย ดูหน้าเกมเยอะไปหน่อยทุกคน จริงจังไปหน่อย โอ้ย ขออภัยด้วยจริงๆนะคะ เออ และ มาทุกคน สามสิบหมุนนะคะ ขอเปิดเทอร์โบไปเลยนะจ๊ะ เพิ่มไปที่ bet สามบาททุกคน สวย สวยดี อะไรไหลทุกคน สวย ดอกทองไหลมาดอกหนึ่ง ดอกอีกดอก สองดอก คูณสิบห้า สวยดีฮะ แจ๋วดี มา big win ดอกที่สองทุกคน เก้าร้อยบาท โอ้โห โอ้โห ทุกคน สวย ตัวจ่ายดูไม่ยากเลยนะฮะ เปิดมาดีดอกทองเป็นอะไร หุยสวย ดอกทองมาสี่ทุกคน ตัวคูณต้องมาแล้วอะ คูณหกเข้าให้ดิ ร้อยยี่สิบคูณหกนะฮะ โอ้โห สวยงามเวอร์ เจ็ดร้อยยี่สิบบาททุกคน เฮ้ย เอ้ย มันจะปังไม่ไหวแล้วอะ อะไรครับเนี่ย scatter ยังไงฮะ scatter ไม่มา สวยดิ ตัวคูณ ตัวคูณสวย คูณสิบสามเข้าให้ดิฮะ สวย ห้าร้อยแปดสิบห้าบาท โอ้โห บวกบวกเลยนะฮะ ทุกคนกับทุน หกสิบบาทของเรากำไรจุกๆเลยตอนนี้ จะเข้าฟรีบ้างไหมทุกคน อยากเข้าฟรีเหมือนกันนะฮะ ซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีฟรีให้ซื้อ ด้วยใช่ไหม น่าจะรอเล่นไปสักพักหนึ่งถึงแบบจะให้ซื้อฟรีนะทุกคน เพราะว่าเกมที่แล้วก็เป็นเช่นนี้นะจ๊ะ ดอกมาไม่คูณ ถ้าดอกมันขึ้นเป็นสัญลักษณ์แบบ อักษรชี้ขึ้นนะทุกคน มันต้อง มันต้องมีตัวไหลมาอีกนะ มันถึงจะคูณให้ อะไรโอ้ยไม่คูณ คูณห้าเข้าให้ มับเข้าให้ หมดไปแล้วนะฮะทุกคนสำหรับ เบ็ดสามบาทของเรา โอ้โห เงียบไปแล้วนะฮะ เออ มาทุกคนขออีก สิบบาทป่ะ สิบบาทสักสิบหมุนนะฮะ มา เอ้ย สวยเต็มจอเต็มใจเลยอะ scatter ยังไงอะเพื่อน โอ้โห คูณเท่าไหร่ คูณแปดเข้าให้ สวยดีฮะ ช็อตนี้ ปรบมือดิพี่น้องรออะไรอะ ไอ้เต้า สองพันสี่บาท สองพันสี่ร้อย โอเคทุกคน mega win เข้าให้ดีฮะ mega win เข้าให้ดี สองบาท เฮ้ยเฮ้ยหลายจัด หลายจัด หุยสวย ดอกทองสี่ดอก อ้าว ตายไปสอง คูณหก ทุกคน ทุกคน สี่ร้อยคูณหกอ่ะ เจ๋งเป้ง สองพันสี่ทุกคน โอ้โห นั้นนอน สวยดิ ตัวแพงมา ตัวแพงขึ้นเฉย ทุกคนคูณแบบคูณแปดเข้าให้ โอ้โห เจ็ดร้อยห้าสิบคูณแปดอะครับ นั้นนอน และพี่แม่งโคตรจะเท่อะ หกพันบาท สวยๆดีฮะทุกคน โอ้โห อีกทีนึง อ่า โอเค ทุกคนหมดกันไปแล้วนะคะสำหรับเกมนี้นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน โอ้โห ได้กำไรไปจุกๆเลยนะจ๊ะ ก็ใครชอบไม่ชอบสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ทุกคนวันนี้หวานใจพาปั่นขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อๆไปนะคะ ทุกคนก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Summer.